สวัสดีพี่น้อง FC ป๋าต่อทุกท่านครับ เข้าสู่หมวดพญาต่อ 1 นาทีพญาต่อสวัสดีวันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคม 68 รายการกีฬาโหครับกลับมาเข้มข้น ช่วงโค้งสุดท้าย วันนี้วันอาทิตย์ครับวันหยุดยังโหนี่ครับพรีเมียร์ลีก กำลังขับเคี่ยวกันไป ฟุตบอลในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะว่าอังกฤษเขาได้ นะครับตีตั๋วไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง 5 ทีมนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ในซีซั่นหน้า ขับเคี่ยวกันครับ นะครับระหว่างอันดับ 1ลิเวอร์พูลแน่นอนไปอาร์เซนอล2แต่อันดับ 3 4 5 นี่สินะครับ ปัจจุบันนี้ครับนิวคาสเซิลเชลซีอัสตันวิลล่า เกมที่เหลือนี่นะครับผมจะเก็บมาฝากก็คือ สองทุ่มสิบห้า ครับเวสต์แฮมครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ ดูโน่นะครับเอสปิริโตซานโต ผลงานแผ่วไปแต่ว่าถ้าอยากจะไปรายการใหญ่ นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้คุณต้องมีแต้ม 3 แต้มนะดูโน่เอสปิริโตซานโต นี่ครับ วันนี้ครับเรามาดูภาพรวมครับ สองทุ่มสิบห้า 1 นาทีพญาต่อ นะครับสถิติการเจอกันครับสำหรับเวสต์แฮมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยนะครับก็เหลื่อมล้ำไปทางด้านขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ10 เกมหลังการเจอกันไม่มีเสมอคู่นี้ นะครับเป็นทางด้าน เวสต์แฮมครับชนะ6ฟอเรสต์ชนะ4แต่โจทย์วันนี้ครับเขามองว่าฟอเรสต์ครับมีดีกว่าเวสต์แฮมอยู่ที่ปอปาครึ่งเสี้ยว มันก็สมควรกับ เหตุผลเป็นโจทย์เพราะว่าฟอเรสต์ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 7 ต้องการพื้นที่ยุโรปอยู่ นะครับแต้มก็ยังไม่ได้ทิ้งห่างจาก นะครับอย่างวิลล่า นะครับเชลซีแล้วก็นิวคาสเซิลสักเท่าไหร่ถ้าวันนี้เก็บ3แต้มได้ นะครับ ส่วนเจ้าบ้านครับปัจจุบันอยู่อันดับที่15ครับสำหรับขุนค้อนเวสต์แฮมก็ไม่ได้ตกชั้นนะครับก็จะเล่นให้จบไป นะครับแต่ว่าโจทย์วันนี้ครับความเข้มข้นมันจะไปอยู่ที่ผู้มาเยือนอย่างฟอเรสต์ป๋าเลยมองว่าโอกาส3แต้มเนี่ย นะครับ ตัวหลักๆของฟอเรสต์ยังอยู่ครบทีมนะครับดูโน่เอสปิริโตยังมั่นใจอยู่ วันนี้ไม่สมควรพลาดครับสำหรับฟอเรสต์จึงมองว่าโอกาสฟอเรสต์ครับจะเล่นเป็นทีมเยือนแล้วก็จะชนะ ขุนค้อนเวสต์แฮมยังมีอยู่ให้มองว่าฟอเรสต์วันนี้ครับจะบุกมาพิชิต เวสต์แฮมครับขอให้พี่น้องโชคดีนะครับวันนี้วันอาทิตย์วันหยุดอยู่นะครับให้มองเจ้าป่าฟอเรสต์ครับโชคดีครับ